สวัสดีครับพบก,กับผมคาร์ลสนะครับกับหน้าตายอย่างนี้เป็นเกมอะไรไม่ได้นอกเหนือจากเดซีนะครับแต่คณิตโบไม่ดูเดซีธรรมดา,มานานแล้วนะฮะทำไมวันนี้มาดมูเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเดซีใหม่นะครับเป็นวัตสูใหม่ทีออ่กำลังมีชื่อเสียงมากในตอนนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นฟอสเดซีนะครับที่มีแผนที่ต่างๆนอกจากเชินารุษนะครับแต่ตัวนี้จัดเป็นเดซีที่เรียกว่าใหม่จริงๆนะครับชื่อว่าเดซีออริจินนะครับเดซีออริจินเป็นมอสที่ทําพิเศษขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ใช้ <S 2> <S 2> <C os> ข้อมูลของเดซี <C os> ธรรมดานะครับเพียงแต่ว่ายัง ต้องการสามารถูตัวเต็มอยู่นะครับสังเกตเห็นนะครับเราไม่เคยเห็นซอมบี้หน้าตาแบบนี้นะฮะขวานกชอบกรนโมดนะครับถ้าเปลี่ยนแค่หน้าตาซอมบี้หรือไอเทมอย่างเดียวคงไม่สนุกแล้วก็คงไม่ดังนะฮะสำหรับ DC o r i g i n ตัวนี้นะครับสิ่งที่ สนุกและตื่นเต้นกว่า DC ปกติธรรมดานะครับก็คือเขาเรียกกันเล่นๆว่าเป็น DC ใหม่ครับ DC ใหม่ครับคืออะไรคือนอกเสียจากว่าเราจะต้องเอาตัวรอดนะครับเป็นเกมจำลองการเอาชีวิตรอดแบบปกติทั่วไปแล้วเนี่ยใน DC Origins นะครับยังมีฟังก์ชันให้เราสามารถที่จะสร้างบ้านแล้วก็สร้างแล้วก็อัปเกรดยานพาหนะได้ด้วย แค่ฝังภาวนาเล่นมากแล้วนะครับสำหรับ DC Origin นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะจัดทำโดยทีมงานที่ไม่ใช่ DC นะครับเป็นทีมงานอีกทีมงานหนึ่งน,นะฮะน่าจะน่าจะชื่อว่าเกมแบมเบอร์สนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอันนี้ผมขอ,อไปด้วยผมจะว่า <c oughs> เข้ามาเล่นได้ เมื่อคืนนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ยังคงตื่นเต้นกับระบบใหม่น,นะครับข้อแตกต่างของ DC ในเกมน,นี้มีเยอะมากนะครับผมจะค,ค่อยๆทยอยแนะนำแล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้ขอหาทางหานะทางผ่านซอมบีหน้าตาของผมนี่นมีอนะบานะถือวดเล่าด้วยสึกป็งซอมบี้ติดเล่า ไม่ดีบบกับสุขภาพนะครับน้องน้อน้อง่ไม่ใช่มือนะฮะติดมือใครสักคนโอเคสำหรับในส่วนของ DC Origin นะครับ DC Origin นี้นะฮะเเราจะต้องทำการค้นหาวัตถุดิบนะครับบูปริ้นนะครับเพื่อมาสร้างบ้านนะฮะบ,บ้านเราสามารถที่จะมีโค้ดล็อกให้เราเข้าได้คนเดียว รหรือเราสามารถที่จะเอาโค้ดล็อกให้เพื่อนนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนเข้ามาใช้งานบ้านเราได้นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับแต่ว่าการที่จะสร้างบ้านนะฮะไม่ได้อยู่ดีๆจึงใหญ่เทปบ้านแล้ววางตุ้มได้เลยนะครับค่อนข้างจะสมจริงเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ที่ต้องแซวว่าเหมือนไม้ครับเนื่องจากว่า เราจะต้องหาวัตถุดิบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องผสมปูนไม่ว่าจะเป็นอิฐต่างๆนะครับแล้วก็นะมาทำการรวมกันนล้วสร้างบ้าน,นรประเด็นของ DC Origin นะฮะก็คือว่ามันคงไม่ใช่เกมที่เจอหน้าแล้วยิงกันเหมือน DC ทุกๆไปแล้วนะฮะ สารพัดเกลียนทั้งหลายที่นิยมชมชอบในการยิงก่อนถามนะครับคงไม่สามารถที่จะทำได้แล้วเนื่องจากว่าเขาได้มีการพัฒนาระบบ humanity นะครับขึ้นมานะฮะนั่นก็คือตัวละครเราจะมีความแตกต่างกันถึง24เลเวลนะครับและแบบเป็นสสายก็คือสายแบดดิตกับสายฮีโร่นะครับได้ยินเสียงคอมเตอร์นะครับไม่ทราบว่ามาจากแไหเสียกันด้านนี้นะฮะอาจจะมีคอมเตอร์ คอปเตอร์เยอะมากเมื่อวานนี้ผมเห็นบินกันเพิ่มมาเป็นขบวน3ามลำนะครับคิดว่าน่าจะหาได้ไม่ยากน,นะครับลึๆออกๆเจอคอปเตอร์บ่อยมากนะครับโอเคอเจอปักอะไรแล้วเนี่ยมองหาตัวละครไม่เห็นแสงละอมองหาโอเคทิดเป็นปักนิดหน่อยนะฮะมองไม่เห็นแสงของ เขบไลท์นะครับโอเคต่อนะครับตัวละครนะฮะเราจะแบ่งเป็นสองสายเป็นสายฮีโร่แล้วก็สายแบนดิทนะครับโดยที่ค่าฮีโร่แบดดิตี้นะครับที่เรามีนะฮะจะส่งผลต่อกิจกรรมของเรานะครับ, N A k รอนะรบเอ็นเ k ็หรอฟกอนะฮะการที่จะสร้างบ้านได้เราต้องเป็นฮีโร่หรือแบนดิทเลเวลหนึ่งก่อนซึ่งเหมือนเดซีทั่วๆไปนะครับถ้าเรา ฆ่าคนมากๆนะฮะหรือยิงคนมากๆใมิตี้เราก็จะติดลบทำให้เราเปลี่ยนเปติดนะครับแต่ว่าถ้าเราเช่วยเหลือคนนะฮะรักษาคนนะครับอะไรต่างๆนะฮะก็จะทำให้เราเกลายเป็นฮีโร่นะครับซึ่งแม ได้ผมจะดับแลือดเอ๊ะทำไมเลือดผมหายน่าจะหมดเลยนะครับผมคิดว่ามันทำอะไรไม่ถูกว่าขอหาทางแก้ไขตรงนี้ก่อน จริงด้วยตาผมไม่ฝากนะครับโอเคกลับมาต่อนะครับทีนี้นะฮะการที่เราจะ <c oughs> เป็นฮีโร่กับแบนดิดนะครับ จะมีค่าความแตกต่างค่อนข้างเยอะใน DC Origin ก็คือว่าถ้าเราค่าแบตติ๊นะครับเราจะเป็นฮีโร่ได้เร็วนะในขณะเดียวกันนะครับถ้าเรา,เาค่าฮีโร่นะครับเราจะกลายเป็นแบตติ๊ได้เร็วกันผมนะสิว่ามจะมีปัญหา,ากันเรื่องที่ล้ว เกมนี้เวลาเราอยู่ในที่สูงนะครับแลลวเราแรปแผล่จะตกลงไปที่พื้นค่อนข้างจะเร็วนะฮะเพราะนั้นสามารระวังนิดนึ่งนะครับอ่ะกลับมาใหม่ไปจบสักทีนะฮะเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือว่า,าต่อไปนี้ถ้าเราเจอหน้าแล้วเรายิงแหลมนะครับจะทำให้เราเกิดเป็นแบลดตตินะฮะแล้วก็ เป็นฮีโล่ได้ช้าลงนะครับในขณะเดียวกันนะฮะถ้าว่าเราอยากเป็นแบนดิตจริงๆหลักแต่อย่าลืมนะครับว่าแบนดิตเองเนี่ยก็ต้องเติมเลือดเพราะฉะนั้นถ้าเราเติมเลือดมากๆนะครับเราก็จะเสียความเป็นแบดดิตได้ง่ายอีกนะฮะก็อย่าลืมว่าเวลาเป็นแบนดิตเนี่ยเราไม่มีไมา อัเดตเซฮโร่มาเรา,าแล้วก็ช่วยเหลือเราง่ายๆนะครับเพราะนั้นก็คงต้องเอาตัวรอดเยอะหน่อยอแม่ม,มีไฟด้วยแม็กอยู่ข้างล่างปืนข้างบนแนวแล้วกันมีเพื่อนละเดี๋ยวหาแม็กเพิ่มจะ่อปลอดภัยมากขึ้นเพราะนั้นนะครับการที่จะทำอะไรในเกมนี้คงจะต้อง คิดก่อนทำเยอะหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเจอหน้ากันแล้วยิงแหลกนะครับเนื่งจากว่าถ้าเราตายนะฮะเราจะเสียเลเวลไป1ึงเลเวลทันทีนะครับจะทำให้เราอัพเลเวลได้ช้ามากนะฮะแล้วก็ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้ยากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าบ้านนะจะมีด้วยกันหลายเลเวล ครับแล้วก็ในแต่ละระดับต้องการเรื่อง,งของอฮีโลหรือแต่ติดนะครับถจะสร้างได้นะครับรู้สึกสร้างลงรถได้ด้วยนะครับสามารถที่จะเอาอยาพานะมาเก็บเอาไว้แล้วล็อกเอาไว้ให้ใครก็ขับได้นดี่คือข้อดีของเบสติออริจิน, Origin, นครับที่ที่คิดว่าค้อนค่าจะน่าสนุกนะครับทีนี้รายละเอียดขั้นตอนในการเล่นต่าง ไม่แตกต่างกับ DC มากเท่าไหร่นะครับการวิ่งหาของเก็บของครับแล้วก็เอาชีวิตรอดจากซอมบี้แล้วก็เพลเยอร์นะครับเน mm ื่องจากว่าตัว DC Origin ใช้คอ engine ของตัว DC v ัชน i เ n 7หัวหวานี่แหละนะฮะเพร mm hmm. าะนั้นโอ้อหนันมีการบอกด้วยนะฮะว่าโดเรียจูยิงที่ระยะ8เมตรนะครับเพลเยอร์สา mm hmm. าเพราะนั้นนะครับจะทำอะไร ต่รอยากต้องระมัดระวังตป็นวนะครับนอกจากที่เราจะหาของนะครับโดยตามปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยรา,าการสร้างบ้านเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบกใส่เป้ไปอย่างเดียวได้นะครับซึ่งค่อนข้างจะเป็นที่บากน,นะครับเพะนั้นสิ่งที่จะทําได้ก็คือเราจะต้องหายานพาหนะให้เร็วที่สุดเก<อ>มนี้ยานพาหนะหาไม่ยากเลยนะฮะ เจอรถมาเยอะมากนะครับแต่ปัญหาของรถที่เจอส่วนม,มากเากือบรถที่เสร็จก็คือไม่หยาแล้วก็มีมาถึงเปรียบเทียบคันนี้นะครับแด็ดคันเลยนะก็ต้องซ่อมรถกันเลยหน่อยนะครับคนที่เหยเรื่องเดซี่เดือาบน,นะครับสายหมด อีกอันนึงนะฮะนอกจากทุกไปแล้วเนี่ยก็คือ DC version นี้นะครับใช้แมปของออทาวีนานะฮะแมปของทาวีนาแมปของทาวีนานะฮะจะเป็นแมปที่มีความแตกต่างอย่าชอื่นารุณนะครับค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญนะฮะ อาคารเข้าได้มากขึ้นนะครับมีบ้านหลายหลังมากว่บที่เราเคยเห็นในเชนารุตกักตินะครับแล้วก็ที่ผมชอบคือจะมีโรงแรมขนาดใหญ่ที่เราจะเข้าไปลื้อค้นห้องต่างๆได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนุกมากนะครับสำหรับคนที่เล่นเดซีแล้วก็เริ่มเบือจากเดซีแบบเดิ DC, มดนะครับก็ สำหรับ DC Origin นะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์เอาไว้นะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ DC Origin O R I G I N S, S นะครับ,บ .com DC Origin .com ดังนั้นจะมีวัดให้ดาวน์โหลดนะครับการดาวน์โหลดและติดตั้ง DC Origin นะครับจะเหมือนกับการติดตั้ง DC ธรรมดาเลยนะเราไม่จำเป็นต้องมีวัด DC นะครับขอให้เอามาถึง แล้วก็เอาวัตถุ Operation Analysis นะฮะโอเคแล้วก็ล,กลงอมอสออริจินได้เลยนะครับ ว่า,าที่ใช้มอสเดซีตัวนี้เนี่ยซัมบี้ฉลาดมากขึ้นนะครับซัมบี้มีการลิงก์กันมากขึ้นนะครับนักตัวเด่นๆนะฮะจะเรียก 2, 3, 4, ตง2-3-4ด้วยไม่เหมือนกับม mm hmm. uh, อดเดซีเก่าๆที่ที่ไม่ค่อยจะลิงก์กันเท่าไหร่นะคะ่าตัวเองก็ไม่มีปัญหาน,นะครับก็ ูแภารกิจตอนนี้ตอนผมเนี่ยได้ของมาเอารอดได้สำหรับเดซีแล้วกาเล่นเดซี่ก็คือต้องทำภารก,กิจอะไรได้อยู่เล่นชัดได้แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยต้องหาญาตนะิผานทางเขาอยากจะสร้างบ้านครับได้ดูปินหรือแผ่นที่มาแล้วนะฮะที่ผมต้องการก็คือต่าง ยานพาหนะที่จะไปคนของนะครับรวมถึงอุปกรณ์งาปในการสร้างบ้านอะไรตัดวด้วยนะครับแวะเพื่อว่าอะไรบ้าง ็นโค้ดล็อกที่จะล็อกพาสเวิร์ดของบ้านเรานะฮะถ้าที่สร้างบ้านได้แล้วนะครับตอนนี้ขอ,ขอ,ของมากงจะ ำหรับคนที่อยากเห็นนะครับเป็นต่างไปนะฮะโค้ดล็อกนะครับไม่ใช่ระบบล็อกจะรอส่วนนี้นะครับเป็นบูทปรินนะฮะเป็นบูทปรินฮีโร่เลยกลหนึ่งสามารถสร้างบ้านกิโลเลยก็หนึ่งจะปรินได้ได้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะต้องเป็นฮีโร่ก่อนซึ่งก็จะต้อง ด้ทีลล่อเนขาได้จะเรียน้ักีผมเองที่ดัดอเ,เ,เป็นเป็นอานล้าหนะฮะคิดว่าเดี๋ยวจะแบารดหน่อย แล้วก็หลังจาเจอรถมอสักคู่คราบเจอยาง อีกันนึงนะครับคือจะมีบอร์ด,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 ดเลยใน DC o r i g ิ n s นะครับผมชอบอีกอย่างนึงก็คือในหน,นึง่นง,งวันเขาใช้เวลา4ชั่วโมงนะครับนั่นหมายถึงว่าในถ้าเราเล่นนะครับทั้งวัน เวลาจะเร็วกว่าปกติประมาณเท่าหาหายากอะไรไปขีดที่เคยหายากๆนะครับก็กระจัดกระจายไปไม่ถึงแล้วนะอย่างนี้นะฮะเป็นเป็นอาคารโรงแรมที่จะให้ดูว่าใหญ่ตอนการกระตุ้นนะครับสี่ชั้นนะฮะสี่ชั้นนะ ได้นชัดนมาก แค่ชั้นเดียวเองแล้วเายังีมีสี่ชั้นนะฮะเพราะนั้นคนที่ชอบเล่นเซิร์ฟวอร์สกเลย,ย,ย,ยนครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ของ DC Origin ตอนนี้นะครับใครที่สจะเหยียจะเปิดนะฮะเขายังไม่เปิดไปทางการนะครับก็ยังมีข้อจำกัดในการเปิด,ดก็ทางผู้พัฒนา บอกว่านะครับตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันนอยากให้เป็นเวอร์ชันซักเวอร์ัสองก่อนแก้ปักแก้อะไรหลายอย่างแล้ก็อนนี้มีปากนะครับเทย์์สามารถที่จะแอบเข้ามาในะบ้านได้กรีทดลองแล้วนะครับกแ,แก้ไขไปแล้วนะเพราะนั้นเราก็ยังอยากที่จะแก้ไขให้เสร็จ อยากเปิดเซิร์ฟเวอร์เองนะอยากอยากนอกจากนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ดิจิทัลที่จะมีไม่เยอะนะครับไม่เยอะมากะะอาจจะเห็นฝากเซิร์ฟเวอร์เป็นไวร์ลีฟด้วยซ้ำนะฮะก็คือต้องสมัครเป็นสมาชิกครับนะครับจะยอมสำหรับคนไทยตอนนี้นะครับเยอะมากนะครับที่เล่นเอซี มาถ่ายก็เล่นในเดซีอรจินนะครับโดยจะมาเล่นกันที่เซิร์ฟเวอร์หลักเดซีอจินเลยนะครับเราพิเตอร์แล้วก็ิเตอร์หาเดซนได้ที่เซิร์ฟเวอร์นะค,ะนะครับทีนีตัวใหญ่ช่วนจะมีทีเต้าะครับเคพิซซ่าที่ก็คนในทีเคนะครับมีหลายคนนะฮะ หลายคนครับที่ก็เป็นคนไทยในการทีเคแ,แล้วครับคนไทยเยอะนะครับที่มาเล่นในน,นี้นะฮะก็รุ่เด<ใ>นเซฮอลล์ก็ได้นะฮะคนไทยทำตลางนะครับทยทังไงก็ต้องระมัดระวังในการเล่นเกมนี้เยอะหน่อยนอกจากเทรย์นอกจากนี้แล้วนะฮะเทรย์ย่างที่บอกที่บ,บอกว่า ใช่ว่าลำดาเจอหน้ายิ่งแหลกนะครับตอนนี้ก็เวลาทเทียท่ยงคืนแล้วเร็วครับพาปัญหาอาคารที่7นคะนครับสาบเป็น dust r e v l s i t e เจอนครับแล้วก็ทาง ตองสร้างอางานนะสร้างลก็ทเลสร้างบ้านานะครับีข้อจำกัดในการสร้างบ้านง่ายมากนคันให้หันสร้เมแล้ก็หันากบ้านอีกั้เที่เหลือเราจะวางตรงไหนก็ได้นะครับค่อนข้างจะสลับที่สุดสนะับเป็นความน่าสนใจนอย่าง,งลับ อ่นเ,เราจะต้องไปในพื้นที่นะฮะที่จำกัดเอเออ่ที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 ่แจ้งไว้เท่านั้นนะฮะในแบบไม่ใช่แค่นั้นนะครับ,นะรบเ,เราจะซีซั่นว้าวเราจะอ๋อนี่ก็ลิน้น ถ้าตายก่อนจะได้ใช้ก่อนเป็นไปก่อนเราต้องไปในพื้นที่เฉพาะเท่านั้นนะครับเราจะไปบินนะฮะเราเอาบินมาสากบาบเพราะนั้นต้องมีทั้งอุปกรณ์นะครับต้องมีไปในพื้นที่ที่เฉพาะนะครับแล้วก็ยา,านพาหนะที่โอเคน,นะครับใช้ได้ทุกส่วนได้ นั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้ค่อนข้งสนุกครับน่าสนใจครับได้มีซีรีว์สใหม่นะฮะให้เพื่อนๆได้เพื่อนน้องได้ชมกันแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับคิดว่าคงแนะนำ DC Haruichi แต่เป็นตอนที่ก่อน,นะครับก็ถ้ามีความคืึ้น้าย,ยัางไงนะครับว่าเล่นแล้วรอดตายนะฮะเป็น,น ได้บ้านอะไรจะกำลับวันนี้ผมเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน,น้าครับสวัสดีครับ